ตอบมือเลยบัว อ่ะ ตอบมือแล้ว
เรียกผู้ชายดีเนี่ยแต่เรียนไม่นอนไม่ใช่เหรอ
เนี่ยที่ร้านก้อยนะ เรียนก้อยนะ เรียน
สาจับอะไรพี่มงคลฮะสา หืม
เอาที่มาไปใกล้ โอ้ ปรากฏเลยโดนหนีไปหาโดนหนี
ส้มจีรานจ้าย่องหวาส้ม ขอบส้มจ้าจี จำแล้ว
เอาเลยว่าหนูสา มีสองหนู
เลือกเอาสา
สาจะเอาใครลูก
พี่มงคลพี่มงคล
เราเป็นสาวสวยค่ะ
พี่มงคล
อะไรทำทำอะไรก็ว่ากันไปด้วยกัน
ผมรู้แม่ตื่นเต้นเอาแม่นั่งก่อน
ฉันไม่ได้อะไรจะบ้าเหรอฉันไม่ใช่สาวสาว
แม่แม่ตื่นแม่นั่งก่อนเถอะเอาแม่
โอ้ย
แม่เมาหนักแม่นั่งก่อน
สาวหนักอะไร
แม่หนักแม่หนัก
หนักของ อยากรู้เบื้องหลังไหม
อยากรู้เบื้องหลังนะ
นี่ว่า ของคุณย่า
ตอนลูกมา ตอนนี้เรามากินเขานี่มันต้องกีฬา
ที่บอกว่าจะให้มาเองอ่ะ
ใส่ยี่สิบว่าโล
ใส่ได้ป่ะ
ที่สิ
สามสิบแปด
ต้องกีฬาขวาง
อันนี้ยังไม่เคยใส่เลย
สามแปดแต่ว่ามันไม่ยืดนะยาย
รถเนี่ยสมันจริงจ้าด้วย
จะได้เลย เพราะว่ามันไม่ยืดก็จะใส่ได้อยู่
อ่ะ อันนี้เสื้อ ของอยู่ในบ้านสมบัติอยู่ในบ้านเยอะมากเลย
โอ้สวยสวย
ใช่
มาอีก
แล้วก็อันนี้
เอา
เสื้อส่ง
เขาจะบอกว่า
ได้
ได้จริงๆได้จริงๆแม่แม่หนูว่าเอาถุงให้ย่าไปเลยดีกว่าเพราะดูแล้วถุงแม่ว่างไม่มี
ส่งเล็บเข้านะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้อีกค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
ใครก็
อะไรแล้ว
จะเป็นไงก็ใส่ไม่ได้ใส่ได้คนเดียว
แล้วแล้ว
ตกลงว่า ตกลงว่า
ก็หุ่นไล่เลี่ยกันไง
ได้แล้วใช่ไหม
แล้วก็เลยแบ่งใครไม่ได้
ก็ ทำที่นี่
ตัวใหญ่เข้า
กางเกงในค่ะหนูได้
โอเคจากในไม่ได้รู้ตาไป
โอ้
ว้าวผู้ใหญ่หล่อ
แล้วก็อันนี้
เจ้าก็คุยไปเรื่อง
อันนี้ก็